สวัสดีครับ พบกับโค้ชจีโอกับช่อง Swim for Life วันนี้มาติดตามการฝึกซ้อมการว่ายน้ำท่าผีเสื้อของโค้ชนะครับ ตามตารางโปรแกรมการฝึก 16 สัปดาห์ วันนี้เป็นการฝึกในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ คือ 1 สัปดาห์โค้ชจะฝึก 3 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 2 นะครับ โค้ชก็จะโชว์โปรแกรมทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ โปรแกรมทั้งหมด 16 สัปดาห์นะครับ วันนี้เป็นการฝึกในสัปดาห์ที่ 2 นะครับ เป็นวันที่ 2 นะครับก็จะฝึกว่าย main set 10 เที่ยวท่าว่ายผีเสื้อ 50 เมตรนะครับ 10 เที่ยวนะครับ ก็เดี๋ยวโค้ชจะโชว์ผลของการฝึกซ้อมใน 10 เที่ยววันนี้เลยนะครับ ขึ้นตามตารางนี้นะครับ พบว่านะครับ ค่าเฉลี่ยของการว่ายนะครับ ความเร็วในการว่ายเฉลี่ยนะครับ 10 เที่ยวเนี่ย ค่าความเร็วเฉลี่ยที่ 69.8 วินาทีนะครับ ในการว่ายผีเสื้อ 50 เมตรนะครับ เที่ยวที่ว่ายได้เร็วที่สุดคืออยู่ที่ 67 วินาทีนะครับ ส่วนเที่ยวที่ใช้เวลามากที่สุดอยู่ที่ 74 วินาทีนะครับ ส่วน stroke ที่ใช้นะครับ คือใช้ไป 19.9 stroke นะครับ ส่วนการตีขาใต้น้ำช่วง streamline เนี่ยนะครับ จากมุมกล้องตรงนี้มันมองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นในการว่ายครั้งนี้ก็จะไม่เก็บข้อมูลตัวนี้นะครับ พอเอาตัวเลขตัวนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยตรงของวันนี้นะครับ ไปเทียบกับการว่ายของเมื่อวันก่อนๆหน้านี้นะครับ ดูตามตารางใหม่นี้นะครับ จะพบว่านะครับ เวลาความเร็วนะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยนะครับ มันแย่ลงกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ คือเดิมเนี่ยเมื่อสัปดาห์ของเมื่อวันแรกของสัปดาห์ที่2เนี่ยทำความเร็วได้ที่ 68.6 วินาทีนะครับ แต่วันนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 69.8 วินาทีนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1 นาทีนิดหน่อยนะครับ ส่วนจำนวน stroke ที่ใช้จาก 19.1 เป็น 19.9 ก็เรียกว่าเกือบ 1 stroke เลยทีเดียว ก็ถือว่าวันนี้ที่มาฝึกซ้อมนะครับ ตัวเลขก็จะหย่อนลงไปกว่าเดิมนะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ได้สาเหตุอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่การฝึกซ้อมมันก็จะมีเวลาในการที่เราทำได้นะครับ performance มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ คือถ้าจะขึ้นไปตลอดคาดหวังว่ามันจะขึ้นทุกครั้งขึ้นทุกครั้ง ถ้าอย่างนี้นี่ทุกคนก็ได้เป็นแชมป์โอลิมปิกกันหมดแล้วนะครับ มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจนะครับว่าครั้งนี้เราว่ายได้แย่กว่าครั้งที่ผ่านมานิดหน่อยนะครับ ก็ไปฟิตซ้อมร่างกายกันใหม่ แล้วก็มาฝึกบ่อยๆนะครับ การฝึกบ่อยๆ ก็จะทำให้ผลการว่ายดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็คิดว่าอาจจะไม่ได้คุยอะไรมากนะครับ ก็เป็นสาระที่ จะมาคุยให้น้องๆ เรียกตระหนักกันไว้ว่าการฝึกซ้อมทุกครั้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทุกครั้งมันจะดีขึ้นดีขึ้นไปตลอดหรอกครับ มันก็จะมีบางวันที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะผลมันไม่ค่อยดีกว่าครั้งก่อน มันอาจจะเกิดจากความไม่พร้อมหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับ เราก็ต้องทำใจแล้วก็ฝึกซ้อมต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งไปย่อท้อนะครับ การฝึกซ้อมมันก็บ่อยๆ มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็โค้ชก็คิดว่า ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็โค้ชก็จะเอา progress ความก้าวหน้าในการฝึกซ้อมครั้งต่อๆไปเอามาลงนะครับ ก็ถ้าเกิดยังสนใจก็ติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ